เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับว่าบางทีเรื่องที่เราคิดว่า เฮ้ย โคตรดีเลย สุดท้ายมันกลับกลายเป็นเรื่องร้ายซะงั้น หรือในทางกลับกัน เรื่องที่มันดูแย่มากๆ กลับกลายเป็นของขวัญที่ดีที่สุดในชีวิตเราซะได้ วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวของโชคชะตาที่มันพลิกไปพลิกมาแบบนี้แหละครับ รับรองว่าอาจจะทำให้เราต้องมองชีวิตในมุมที่ต่างออกไปเลย เนี่ยแหละครับคำถามสำคัญของเรื่องนี้เลย ว่าเหตุการณ์หนึ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เราจะบอกได้ทันทีเลยเหรอว่ามันคือโชคดีหรือโชคร้ายกันแน่ บางทีคำตอบมันอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่เราคิดก็ได้นะ เอาละครับ เรื่องราวของเราเนี่ยเริ่มต้นขึ้นที่หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่งที่สงบมากๆเลย ที่นั่นมีครอบครัวหนึ่งใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย แล้วพวกเขาก็กำลังจะได้เจอกับเรื่องที่ดูเหมือนจะเป็นโชคดีครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยแหละครับ ก็คือสองพ่อลูกคู่นี้แหละครับ หาเลี้ยงชีพด้วยการเข้าไปเก็บของป่ามาขาย คือรายได้มันก็แค่พออยู่พอกินไปวันๆนะ แต่ว่าลูกชายเนี่ยเป็นคนที่กตัญญูมากๆ เขาก็มองพ่อที่แก่ลงทุกวันๆด้วยความรู้สึกเป็นห่วง แล้วก็ตั้งใจไว้เลยว่าจะทำทุกอย่างเพื่อให้พ่อได้อยู่อย่างสบายสักที แล้วเรื่องมันก็เกิดครับ วันหนึ่งตอนที่ลูกชายเข้าป่าไปคนเดียว เขาไปเจอกับม้าตัวหนึ่งเข้า ดูท่าทางแล้วน่าจะหลงทางมา ด้วยความที่เป็นคนซื่อสัตย์อะนะ เขาก็พยายามเดินตามหาเจ้าของอยู่นานสองนานเลย แต่หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอใครสักคน พอหาเจ้าของไม่เจอจริง ๆ เขาก็เลยตัดสินใจพาม้ากลับบ้านมาด้วย โอ้โห ตอนนั้นคือตื่นเต้นสุดๆ รีบวิ่งไปหาพ่อแล้วบอกว่า พ่อ นี่มันของขวัญที่สวรรค์ส่งมาให้เราชัดๆ เขาเชื่อแบบสุดใจเลยว่า ม้าตัวนี้แหละ จะมาเปลี่ยนชีวิตพวกเขาให้ดีขึ้น พ่อจะได้ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป แต่แล้วไอ้สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นพรจากฟ้าเนี่ยนะ กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดเลย โชคดีที่เพิ่งได้มาหมาดๆกำลังจะพลิกผันแบบโอ้โห น่าใจหายเลยล่ะครับ คือด้วยความตั้งใจที่ดีนั่นแหละ แล้วก็ความใจร้อนที่อยากจะให้พ่อสบายเร็วๆอะนะ ลูกชายก็เลยควบม้าตัวนั้นเข้าป่าไปด้วยความเร็วสูงเลยครับ คือตอนนั้นไฟมันแรงมาก กระตือรือร้นสุดๆ จนลืมไปเลยว่าต้องระวังอันตรายรอบๆตัว และสิ่งที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้นจนได้ครับ จังหวะที่กำลังควบม้าไปเร็วๆนั่นแหละ ขาของเจ้าม้าดันพลาดก้าวลงไปในหลุมที่มองไม่เห็นพอดีเป๊ะ เท่านั้นแหละครับ ม้าเสียหลักล้มลงทันทีเลย แรงเหวี่ยงนี่มันมหาศาลเลยนะครับทำให้ตัวลูกชายเนี่ยกระเด็นตกจากหลังม้ามากระแทกพื้นอย่างแรงเลย และผลก็คือขาหักครับ หักแบบรุนแรงด้วยนะ ความฝันทุกอย่างที่อยากจะช่วยพ่อให้สบาย พังลงมาหมดเลยในพริบตาเดียว ตอนนั้นคือทั้งเจ็บตัว ทั้งเจ็บใจ ผิดหวังกับโชคชะตาตัวเองแบบสุดๆไปเลย ในขณะที่ลูกชายกำลังนอนรักษาตัวแบบหมดอาลัยตายอยากเลยนะ โลกภายนอกหมู่บ้านเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นครับ แล้วเหตุการณ์นี้แหละ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนความหมายของคำว่าโชคร้ายที่เขาเพิ่งเจอมาไปตลอดกาลเลย อยู่ดีๆ ก็มีประกาศด่วนจีจากทางการเลยครับ ให้เกณฑ์ชายหนุ่มทุกคนที่ร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์เนี่ยไปเป็นทหารด่วนเลย ต้องไปเข้าร่วมสงครามครั้งใหญ่ที่เพิ่งจะปะทุขึ้นมา พอเจ้าหน้าที่ทหารมาถึงที่บ้าน พ่อก็แจ้งไปตามความจริงเลยนะ ด้วยความเป็นห่วงลูกอะครับ ก็บอกไปว่า ลูกชายผมไปรบไม่ได้แล้วครับท่าน ตอนนี้เขานอนขาหักอยู่เลย กว่าจะหายก็คงอีกนาน และนี่แหละครับ คือจุดเปลี่ยนที่มันพีคที่สุดของเรื่องนี้เลย การที่ขาหัก ซึ่งมันเคยเป็นเรื่องที่โชคร้ายแบบสุดๆ ในชีวิตของเขา กลับกลายเป็นเหตุผลเดียวเลยนะ ที่ทำให้เขารอด รอดพ้นจากการถูกเกณฑ์ไปรบในสงครามที่ว่ากันว่า ไม่มีใครได้กลับมาอีกเลยแม้แต่คนเดียว หลายปีผ่านไปนะครับ หมู่บ้านนั้นก็เต็มไปด้วยคนแก่ที่ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว เพราะว่าลูกหลานถูกส่งไปรบ แล้วก็ไม่เคยได้กลับมาอีกเลย ยกเว้นก็แต่ชายหนุ่มคนนั้น คนที่ขาหักนั่นแหละครับ และนี่คือบทสรุปและข้อคิดที่เราได้จากเรื่องราวทั้งหมดนี้ ประเด็นสำคัญเลยที่เรื่องนี้สอนเราก็คือ สิ่งที่เราเห็นว่าเป็นโชคร้ายในวันนี้ มันอาจจะเป็นพรที่ซ่อนไว้สำหรับวันพรุ่งนี้ก็ได้นะ เราไม่ควรรีบไปตัดสินอะไรจากสิ่งที่เห็นแค่แวบแรก ความเจ็บปวดจากการขาหัก จริง ๆ แล้วมันอาจจะกำลังปกป้องเราจากความตายในสนามรบที่มันเลวร้ายกว่านั้นเยอะเลย และที่สำคัญที่สุดนะ ความตั้งใจดีของลูกชายคนนั้น มันก็ยังคงมีค่าเสมอแหละครับ ถึงแม้ว่าผลลัพธ์ในช่วงแรกมันจะไม่เป็นอย่างที่คิดก็ตาม หัวใจของเรื่องนี้เลย มันก็คือประโยคนี้แหละครับว่า ในทุกๆ เรื่องที่มันดูร้ายๆเนี่ยนะ มันมักจะมีพรบางอย่างซ่อนอยู่เสมอเลย เราแค่อาจจะยังมองไม่เห็นมันในตอนนั้น สิ่งที่เราทำได้ก็คือมีความหวังเอาไว้แล้วก็เชื่อมั่นว่าสุดท้ายแล้ว เรื่องร้ายๆมันอาจจะกลายเป็นเรื่องดีไปก็ได้ และนี่คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้เราได้คิดตามกันนะครับว่า บางทีเรื่องที่ทำให้เราเจ็บปวดที่สุดในวันนี้ มันอาจจะกำลังถูกจัดฉากเอาไว้ เพื่อมอบพรที่ดีที่สุดให้กับชีวิตของเราในวันข้างหน้าก็ได้ จริงไหมครับ เป็นมุมมองที่ชวนให้เรากลับมาคิดถึงเรื่องราวในชีวิตของตัวเองได้ดีจริง ๆ เลย